โอ้ยมันยิงใหญ่เลย มันยิงใหญ่เลย มันยิงใหญ่เลยโอ้ย
Jujur sesu bilang kalau
อึดอัดไหม อึดอัดไหม อะไรเนี่ย
นี่แน่เอานิ้วไปกินให้หมดเลย ไอ้ลามบอกว่าอย่าขยับมันบังกระจก
ก็เล็กอะ
โอ้ย
ไม่บังก็ไม่เห็น ไม่บังก็ไม่เห็นหรอกก็เล็กอะไปเลย
รำคาญแล้วนะเว้ย
รำคาญมัน
รำคาญมึงไงแหละนี่แน่ ปุปัก โอ้ยมันยิงใหญ่เลย มันยิงใหญ่เลย มันยิงใหญ่เลยโอ้ย โอ้ยปากเองก็เหม็นไอ้ไอ้งั่ง โอ้โหยกระจกแตกยังวะเฮ้ย โอ้ย
ลาแล่ลาแล่
เย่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  เอาไปยิงแล้ว เอาไปยิงแล้ว ไอ้หลาม
เดี๋ยวขอช็อตก่อนขอโดนไปแล้วมือมือ
แล้วโดนแล้ว
แม่งเลย ไอ้บางคนมันยิงไอ้บางคน
ภาพกูหลุดเหรอ
ไม่ค่อยเนี่ย
เปรตเออ
จอห์นวิกไง
มันแปลว่าอะไรสิริแบบ
จอห์นวิก
อุทานว่าอะไรแปลอุทานว่าอะไร
พี่ พี่ครับ
ไปคำอุทาน
เอาดิผมขอปืนจริงเดียว
พี่ครับพี่ครับ
เวลาตกใจ
จอห์นวิกเหรอ
เย็ดแม่เมื่อ
ไปล้าง
เด็กช่างเอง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 
อ๋อ
ไม่วิกเหรอ
จอห์นวิก
มึงแต่งตัวอย่างนี้เหรอเด็กช่างไม่วิกเหรอ
โอ้โห เดี๋ยวนี้มึงหรูนะ
ใครฆ่าหมากู อ่ะ
เฮียปวดหัว
มึงไม่ได้เลี้ยงไอ้
ไม่ได้ทำอะไร
สัตว์มึงแพ้ หมา
จอห์นวิกปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยบอกใครฆ่าหมากูแต่แพ้แพ้ขน